ปีกว่าแล้ว จริงๆได้พูด ผมได้พูดแค่ ต้องบอกว่าแค่ประโยคเดียว คำว่าประโยคเดียวคือเรื่องเรื่องเดียวก็คือณตอนนั้นเนี่ยกรมประมงให้บังคับนะครับออกกฎหมายประกาศว่าเรือประมงเนี่ย จะต้องออกสองร้อยยี่สิบวันต่อปี ก็ประมาณเจ็ด เจ็ดเดือนประมาณเจ็ดเดือนอีกห้าเดือนเนี่ยก็คือก็ต้องจอด นะครับแต่กฎหมายเนี่ย บังคับให้ทำสัญญาจ่ายค่าจ้างเนี่ยสิบสองเดือนทั้งปี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือจอดก็ต้องจ่าย นะครับลูกน้องยี่สิบกว่าคน นะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ที่เราต้องหามาจ่ายทั้งๆที่รายได้เราไม่เข้ามาเลย มันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่า ถ้าปล่อยให้เกิดวันนั้นขึ้นมานะครับไม่มีใครที่จะสื่อสารถึงนายกหรือผู้มีอำนาจเนี่ย เรือ ทั้งประเทศไทยจะต้องจอดแบบนั้น การออกทำการประมงของวิถีของชีวิตของชาวประมงเนี่ย เรือวิ่งออก นะครับแล้ว เวลาประมาณเกือบหนึ่งวัน ซึ่งตามวิถีชาวประมงเนี่ยไม่ใช่ว่าออกไปถึง บางคนเนี่ยอ่าเหมือนถ้า ชาวบ้านที่เราไปเล่นเราไปเล่นหาดเราจะชอบคลื่นไม่แรงถูกไหมครับน้ำใสๆนิ่งๆถูกไหม แต่ว่าชาวประมงเนี่ยต่อให้น้ำใสนิ่งยังไง พอไปถึงที่ป่า น้ำทะเลเรียบก็จริง แต่ถ้าน้ำข้างล่างเนี่ย มันไหลคนละทิศคนละทางระวังอวนไม่ได้นะครับ ถ้าเราลงอวน ไม่ใช่ใครจะหิ้วกระเป๋ามาแล้วก็เอาเรือออกไปได้ไม่มีทาง มีเงินเป็นสิบล้านถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งคุณมาซื้อเรือสักลำหนึ่งแล้วคุณทำประมง คุณไปไม่รอดหรอกครับ
อย่ามาทำเสียงกับผมเข้าใจป่ะ ผมฟังคุณเนี่ย พูดดีๆก็ได้
ครั้งหนึ่งเมื่อประมาณ หกสิบน่ะปีหกสิบน่ะ ก็สามปีกว่าแล้ว จริงๆได้พูด ผมได้พูดแค่ ต้องบอกว่าแค่ประโยคเดียว คำว่าประโยคเดียวคือเรื่องเรื่องเดียวก็คือณตอนนั้นเนี่ยกรมประมงให้บังคับนะครับออกกฎหมายประกาศว่าเรือประมงเนี่ย จะต้องออกสองร้อยยี่สิบวันต่อปี ก็ประมาณเจ็ด เจ็ดเดือนประมาณเจ็ดเดือนอีกห้าเดือนเนี่ยก็คือก็ต้องจอดนะครับแต่กฎหมายเนี่ย บังคับให้ทำสัญญาจ่ายค่าจ้างเนี่ยสิบสองเดือนทั้งปี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือจอดก็ต้องจ่าย นะครับลูกน้องยี่สิบกว่าคน นะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ที่เราต้องหามาจ่ายทั้งๆที่รายได้เราไม่เข้ามาเลย มันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่า ถ้าปล่อยให้เกิดวันนั้นขึ้นมานะครับ ไม่มีใครที่จะสื่อสารถึงนายกหรือผู้มีอำนาจเนี่ย เรือทั้งประเทศไทยจะต้องจอดแบบนั้น การออกทำการประมงของวิถีของชีวิตของชาวประมงเนี่ย เรือวิ่งออกนะครับเราใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งวัน ซึ่งตามวิถีชาวประมงเนี่ยไม่ใช่ว่าออกไปถึงไปถึงที่เนี่ยเราจะได้วางปลานะครับ เราต้องดูน้ำนะครับ ดูน้ำดูลมดูความพร้อมของเขาเรียกว่า ธรรมชาติกระแสน้ำเนี่ยสำคัญมาก บางคนเนี่ยอ่าเหมือนถ้าชาวบ้านที่เราไปเล่นเราไปเล่นหาดเราจะชอบคลื่นไม่แรงถูกไหมครับน้ำใสๆนิ่งๆถูกไหมแต่ว่าชาวประมงเนี่ยต่อให้น้ำใสนิ่งยังไง พอไปถึงที่ปลา น้ำทะเลเรียบก็จริง แต่ถ้าน้ำข้างล่างเนี่ย มันไหลคนละทิศคนละทางระวังอวนไม่ได้นะครับ ถ้าเราลงอวน เครื่องมือเสียหายเลยครับ วางไปอวนขาด เนื้ออวนหาย นั่นคือต้นทุนทั้งนั้นเลย กับอาชีพอาชีพหนึ่งที่ต้องบอกว่าไม่ใช่ใครจะหิ้วกระเป๋ามาแล้วก็เอาเรือออกไปได้ไม่มีทาง มีเงินเป็นสิบล้านถ้าคุณคิดว่าคุณเก่ง คุณมาซื้อเรือสักลำหนึ่งแล้วคุณทำประมง คุณไปไม่รอดหรอกครับ พ่อผมเนี่ย มาจากระยองเนี่ย ท่านก่อนที่ท่านจะมาปัตตานีเนี่ย เมื่อสี่สิบเจ็ดปีที่แล้วเนี่ย ท่านออกกับปู่ก่อน ปู่ไปเรือหาปลาเล็กๆ ที่ระยองนะครับ พี่น้องออกด้วยกัน ปู่ก็เอาลูกออกไปสามสี่คน พ่อก็ออกประมาณอายุตั้งแต่ห้าหกขวบ ท่านก็ออกแล้ว ท่านก็ออกแล้วครับ คือออกไปเกาะเสากระโดง ท่านเล่าให้ฟังอะนะเราคือแบบว่าชีวิตท่านลำบากยังไง ท่านก็เล่าให้เราฟัง พวกเราฟังแล้วก็เออ มันมันมันไม่ใช่ง่ายนะ ล้มลุกคลุกคลานมากว่าจะมาเป็นเจ้าของเรือสักลำหนึ่งนะครับ ออกเรือลำเล็ก ๆ เป็นกงสี รวบรวมเก็บเงินนะครับ ไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อจะต่อเรือ ซื้อเรือก่อนนะครับ ไปไปกู้เขาซื้อเรือก่อน พอออกได้สักพักก็เก็บตังค์เพื่อไปเหมือนกับดาวต่อเรือลำนี้เนี่ยก็ประมาณปีสามสองห้าสามสิบร้อยสามสิบสองไปต่อที่มหาชัย ทุกคนรักเรือ ทุกคนทำมาสามสี่สิบห้าสิบปีกันทั้งนั้น ไม่มีใครแบบ เกิดขึ้นมาแล้วก็มีเรือใหญ่เลย ไม่มีทุกคนทำมาจากเรือเล็ก ๆ แล้วก็ไต่เต้าสะสะเขาเรียกว่าสะสมเงินกว่าจะมาซื้อเรือสักลำอืม มันก็ไม่อยากให้เราต้องมาเจออะไรที่มันไม่เป็นธรรม ผมรับไม่ได้ ผม ผมอ่านพรกปีห้าแปด สิ่งที่ผมอ่านเสร็จแล้วสิ่งที่ผมทำสิ่งแรกคือ ผมบอกแม่ว่า แม่ รู้ว่าอย่าทำเลย อย่าทำอาชีพนี้เลยเพราะว่าอ่านแล้วเนี่ย คือขาเนี่ยเข้ามาอยู่ในตารางครึ่งหนึ่งแล้วอะ
ข้างหนึ่งแล้ว
แล้วเราจะทำทำไมอ่ะ ในเมื่อกว่าเราจะสร้างตรงนี้มาได้ขนาดนี้เนี่ยกว่าเราจะใช้หนี้ใช้สินคนอื่นมาได้เนี่ย มันใช้เวลาสี่ห้าสิบปี แล้วเราจะต้องมาทิ้งตรงนี้กับกฎหมายแบบนี้เหรอ
ครับ
ซึ่งแม่ก็บอกว่า เรามีอย่างเดียวเรามีอาชีพเดียว แล้วจะไปทำอะไรกัน แต่งานประมงมันเป็นงานพิเศษที่ว่า ทำเยอะได้เยอะ ได้ปลาเยอะก็ได้ก็ได้เงินเยอะ แล้วก็จะมีเงินประกันว่า หกพันห้าร้อย นะ ณตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อแรงงานเนี่ยเขาเขารับรับกันได้แล้วก็บอกว่ามากกว่าบ้านเขาอีกเป็นเท่าตัวเขารับได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดจับได้เยอะเขาก็ได้เยอะได้เพิ่มขึ้นใช่มีส่วนแบ่งเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ให้อีก
มีส่วนแบ่งให้ด้วย
กินฟรีอยู่ฟรี นะครับ เรารับผิดชอบทุกมื้อ อยู่บนฝั่งเราก็ให้ นะครับ ซึ่งเขาอยู่กันได้ครับจนมามีกฎหมายพอมีกฎหมายขึ้นมาเนี่ย ก็กลายเป็นว่า สุดท้ายแล้ว เราต้องผู้ประกอบการต้องไปแบกรับต้นทุน คือบังคับให้เราจ่ายรายเดือน ไม่ออกก็ต้องจ่าย พอพอต้องจ่ายเนี่ย ชาวประมงไม่ไหวแล้วนะคนที่จอดก็คือก็หมดแล้วครับหมดจริงๆคือถ้าเห็นสภาพที่บ้านนะพ่อผมเป็นโรคซึมเศร้าตั้งแต่รู้ว่าเรือจอด ไม่เดินเลย ไม่เดินเลยเป็นคนติดเตียงเป็นคนแบบนั่งอยู่ในบ้านไม่ออกไปไหนเลย แม่ผมก็ร้องไห้ทุกวัน ร้องไปสวดไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไป เราเองเราก็ทำอะไรไม่ได้ ลูกก็ต้องขอทุนเขาเรียน เจอก็นานๆเจอทีคือแบบ คือมันเหนื่อย มันเหนื่อยมันท้อทุกอย่าง ก้าวไปก็ก้าวไม่ได้เพราะว่าเงินเดือนที่ทำมาก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยหมด เรามีบ้านที่ต้องผ่อนเราก็ต้องเอาเงินมาจ่ายตรงนั้นหมดมันมันเดินต่อไม่ได้ มันเดินต่อไม่ได้ ถ้าอยากจะฝากนะครับก็ ก็อยากจะไหว้วานไหว้ขอวอนนะครับ ช่วยซื้อเรือประมงนะครับในโครงการที่ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมการประมงจังหวัดปัตตานี ได้กระทำเสนอไปหรือ แห่งประเทศไทยนะครับสมาคมแห่งประเทศไทยทำไป เพราะว่าต้องบอกว่าทุกคนเดือดร้อนจริงๆไม่มีใครอยากจะขายเรือที่สร้างมา ไม่มีใครอยากจะขายอาชีพ ที่ปู่ ที่บรรพบุรุษสร้างมาหรอกครับ ทุกคนเจ็บปวดทั้งนั้นไม่มีใครที่ ไม่เจ็บปวด นะครับ ขอนะครับช่วยเยียวยานะครับ แก้ไขตรงนี้เพื่อให้พวกเราอยู่ได้ชาวประมงอยู่ได้นะครับแล้วก็พ้นทุกข์พ้นโศกตรงนี้ไปนะครับ ผมกราบแล้วครับ ขอให้ช่วยชาวประมงทุกๆคนด้วยครับ
ประมงไทยรายวัน ขอขอบพระคุณที่อนุญาตให้ทางเราได้ถ่ายทอดเรื่องราวผลกระทบจากกฎระเบียบมากมายต่ออาชีพชาวประมง ร่วมสนับสนุนพี่น้องชาวประมงไทยต่อไป